ข้อความของด็อกเตอร์เวก้าพังยังคงดำเนินต่อไป เขาถามว่าทำไมกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ไม่ทำอะไร หรืออาจเพื่อส่งต่อความรู้ของอดีตหลังจากที่เขาได้เรียนรู้มัน สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวตอนล่าสุดของวันพีซตอนที่ 1116 ชื่อว่าความขัดแย้ง ตอนนี้มี 13 หน้า ตีพิมพ์ในนิตยสารวิคลีโชเนนจัมป์ฉบับที่ 27 ประจำปี 2024 ณ วันที่ 3 มิถุนายน เริ่มเรื่อง ดร.เวก้าพังได้ประกาศเรื่องที่ทำให้คนทั้งโลกตกตะลึง ว่าอาวุธที่สามารถทำลายล้างโลกได้ยังคงอยู่ และสงครามจากศตวรรษก่อนหน้านี้ ยังคงดำเนินต่อไปอย่างลับๆ แม้ทุกคนจากยุคนั้นควรเสียชีวิตไปแล้ว ดร.เวก้าพังเผยว่าเขามีเป้าหมายที่จะสร้างแหล่งพลังงานที่จะช่วยมนุษยชาติให้ก้าวหน้า แม้ว่ามันจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่เขาภูมิใจที่ได้สร้างแหล่งพลังงานที่ชื่อว่า มาเธอร์เฟลม และหวังว่าสักวันมันจะถูกใช้อย่างเป็นประโยชน์ต่อโลก อย่างไรก็ตาม เขาเปิดเผยว่ามีชิ้นส่วนถูกขโมยไป ซึ่งเขารับผิดชอบในเรื่องนี้ ส่วนสตุสซี่กำลังสนทนากับเอดิสัน โดยเขาแนะนำให้สตุสซี่หนีออกไป เพราะคาดว่า1 ใน 5ผู้เฒ่าจะมาที่นี่ สตุสซี่ถามว่าเธอสามารถปล่อยคาคุได้หรือไม่ เพราะเธอไม่ต้องการให้เขาต้องรับผลจากเหตุการณ์นี้ แม้ว่าเธอสัญญาว่าจะหยุดเขาไม่ให้ไล่ตามกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง เอดิสันยอมรับและขอโทษที่ทำให้เธอต้องทรยศต่อไซเฟอร์โพลเพราะเธอมองพวกเขาเป็นเพื่อน เขาบอกว่าความขัดแย้งภายในของเธอเป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าเธอเป็นมนุษย์ และเขาหวังว่าเธอจะหาทางที่จะมีชีวิตต่อไป ซึ่งสตุซี่ก็ยอมรับด้วยน้ำตา ดร.เวก้าพังบอกกับโลกว่า หลังจากที่ชิ้นส่วนของมาเธอร์เฟลมถูกขโมยไป2 สัปดาห์ มีแสงสว่างปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเหนืออาณาจักรลูลูเซีย และต่อมา เขาได้รับข่าวว่าอาณาจักรทั้งหมดหายไป พร้อมกับแผ่นดินไหวทั่วโลกที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ทำให้เขาสรุปว่ามาเธอร์เฟลมถูกใช้เพื่อเป็นพลังงานให้อาวุธโบราณ และแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าใครหรือทำไมมันถึงถูกใช้ เขาก็ยังเห็นตัวเองเป็นผู้ร่วมในการกระทำนี้ ที่เป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ คนทั้งโลกตกใจเมื่อรู้ว่าอาณาจักรลูลูเซียถูกทำลาย บางคนบอกดร.เวก้าพังว่าไม่ใช่ความผิดของเขา แต่เขากลับบอกว่านี่เป็นการพิสูจน์ทฤษฎีของเขาที่ว่าอุทกภัยจากศตวรรษก่อนนั้นเกิดจากมนุษย์ เขาเผยอีกว่าจอยบอยต้องการส่งต่ออาวุธเหล่านี้ให้คนรุ่นต่อไป ซึ่งเขาคิดว่าเป็นเรื่องบ้าบอ เพราะพลังทำลายล้างของมันอันตรายมาก และนั่นเป็นเหตุผลที่เขาไม่สามารถอยู่ข้างฝ่ายใดของสงครามได้ แต่เขาประกาศว่าคำตอบทั้งหมดจะชัดเจนขึ้นและกำลังใกล้เข้ามาเร็วๆนี้ และคำพูดของเขาควรถูกมองว่าเป็นคำเตือน ดร.เวก้าพังบอกว่าในขณะที่ในช่วง 100 ปีแห่งความว่างเปล่า เป็นปริศนาสำหรับคนอื่นๆ แต่มีบางคนที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น และคนเหล่านั้นก็คือกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ ในขณะเดียวกัน ยอร์กก็สับสนว่า เขารู้ได้อย่างไรว่าเธอขโมยมาเธอร์เฟลม เพราะเธอตัดการเชื่อมต่อหน่วยความจำกับเขาแล้ว และเธอก็ประหลาดใจที่เขาว่าเธอทรยศ เพราะเขาเป็นคนโกหกไม่เก่ง ดังนั้นเขาไม่มีทางรู้ว่าเธอขโมยไป หรือรู้ว่าลูลูเซียถูกทำลายเมื่อไหร่ สุดท้ายเขาต้องรู้มาตลอด ไม่งั้นเขาจะไม่ออกอากาศข้อความนี้ แต่ทันใดนั้นห้าผู้เฒ่าก็ได้รู้ว่าด็อกเตอร์เวก้าพังอยู่ที่ไหน เขาอยู่ในโซนโรงงาน แต่ถูกป้องกันโดยหุ่นยักษ์เหล็กในฟาบริโอเฟส ข้อความของด็อกเตอร์เวก้าพังยังคงดำเนินต่อไป เขาถามว่าทำไมกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ไม่ทำอะไร หรืออาจเพื่อส่งต่อความรู้ของอดีตหลังจากที่เขาได้เรียนรู้มัน ในขณะที่เขาพูดนั้น เรลลี่กำลังเมาอยู่ที่บาร์ของชักกี้ บอกว่าด็อกเตอร์เวก้าพังเป็นคนแก่ที่ไม่ควรพูดเรื่องแบบนี้ เพราะมันทำให้ความตื่นเต้นหายไปสำหรับคนรุ่นใหม่ ในตอนนี้ความจริงอันน่าตกใจที่ถูกเปิดเผย โดยด็อกเตอร์เวก้าพัง ทำให้ทั้งโลกต้องเผชิญหน้ากับความเป็นจริงที่โหดร้าย และความขัดแย้งภายในของตัวเองนำไปสู่คำถามใหญ่เกี่ยวกับอดีตและอนาคต ความตื่นเต้นและความกังวลใจเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป ยังคงอยู่ในใจของทุกคน ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในการผจญภัยครั้งต่อไปขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม channel ของเราเพื่อรับข้อมูลและวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณครับ